สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC นางรองนะครับ งวดที่แล้ว FC นางรองให้มาครับ นี่ครับผม หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง ไม่เข้านะครับ สิบหก สิงหาครับให้ สอง สองแปด ออก สองแปด ตรงๆครับ หนึ่ง กันยาครับให้ สี่ สี่เก้า ครับ เลขออก เก้าสี่ นะครับ นี่ครับ สิบหก กันยาครับให้ สอง ครับ เจ็ดสอง ครับ เลขออก สามเจ็ด นะครับ หนึ่ง ตุลาครับให้ หนึ่ง ครับ เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่ง นะครับ ไม่เข้านะครับผมเนาะนี่ครับ ของ FC นางรองครับผมเนาะนำมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมงวดนี้เพิ่นไห้เมื่อล่ะครับผม ก่อนอื่นครับ มาเบิ่งเลขลับจากสงขลาก่อนครับผมเนาะเลขลับจากสงขลานะครับนำมาแบ่งปัน FC ทางช่องพหัสคนเดิมนะครับ เลขลับจากสงขลาครับผมเนาะให้ผมมาสามงวดครับผม งวดแรกเข้าที่ เก้าสี่สี่เก้า ครับผม งวดที่สองครับ สามเจ็ด ตรงๆครับ งวดที่สามครับให้ ห้าแปด เลขออก ห้าเก้า นะครับ งวดนี้งวดที่สี่ให้ผมมานะครับ แต่ว่าเลขเพิ่นเขามาแล้วหกงวดติดต่อกันครับผมเนาะงวดที่เจ็ดให้ ห้าแปด ไม่เข้าครับผมเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะให้ ห้าแปด ไม่เข้าครับ งวดนี้ครับ เลขลับจากสงขลานะครับ บนวิ่งแปดครับ บนวิ่งแปดครับ แปดสอง แปดสาม ครับ แปดสอง แปดสาม ครับ ล่างวิ่งหนึ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ครับ ล่างวิ่งหนึ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งเก้า นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ หนึ่งห้า ตรงกันนะครับ หนึ่งห้า ตรงกันนะครับ นี่ครับ ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลานะครับ นี่ครับ หรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลาครับ บนวิ่งเก้าล่างวิ่งหนึ่งนะครับ บนวิ่งเก้าล่างวิ่งหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวครับ หนึ่งเก้าเจ็ด ตัดเล่นสองตัวครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด นะครับ ล่างครับวิ่งหนึ่งครับ หนึ่งห้า หนึ่งแปด นะครับ หนึ่งห้า หนึ่งแปด นะครับ บนเน้นที่ เก้าเจ็ด ล่างเน้นที่ หนึ่งห้า นะครับ โอเคครับผมเนาะ มาดูของ FC นางรองดีกว่าครับ FC นางรอง งวดนี้ส่งมาแล้วครับผม FC นางรองครับ บน วิ่งแปดกับเก้าครับจับคู่ครับ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สองครับ ล่างวิ่งหนึ่งกับสามครับ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ดนะครับ FC นางรองนะครับ นี่ครับ FC ทางช่องสนใจบูชาไหมครับผมนี่ครับผม เหรียญแมวมงคลเก้าชีวิตนะครับ นี่ครับผมเนาะ แล้วก็มี เหรียญ รุ่นรวยพันล้านนะครับด้านหน้าเป็นกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ครับ รับประกันของแท้ทุกองค์นะครับผมแล้วก็ทุกองค์นะครับผ่านการปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีกำไลเหนือดวงครับผมเนาะกำไลเหนือดวงรุ่นรวยล้านนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีตะกรุดนางกวักนะครับตะกรุดนางกวักครับ นี่ครับ แล้วก็มีตะกรุดรุ่นยอดรวยรวยนะครับ แล้วก็มีกำไลหินหยกครับ มีเบี้ยแก้ครับ นี่ครับผมเนาะ ถ้าสนใจบูชาครับจัดเก็บเบอร์ลงเครื่องครับทักไลน์มาที่ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หกครับแล้วก็ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปดนะครับแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับผม แคปหน้าจอทั้งสองเบอร์นะครับ ศูนย์ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด แปด สาม หก แล้วก็ ศูนย์ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม แปดนะครับ โอเคครับผมเนาะมาดูของ FC นางรองดีกว่าครับ FC นางรอง FC นางรองครับผมงวดนี้ส่งแนวทางมาให้แล้วครับผมเนาะ FC นางรองครับ FC นางรองครับผม เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ บนครับ วิ่งที่แปดกับเก้าครับ บนครับวิ่งที่แปดกับเก้าครับ จับคู่ให้สี่คู่นะครับบนครับนั่นก็คือ แปด หนึ่ง แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สองครับ นี่ครับบนสี่คู่ล่างสี่คู่นะครับ ล่างครับ วิ่งที่หนึ่งกับสามครับล่างวิ่งหนึ่งกับสามนะครับ นี่ครับ จับคู่ให้ สี่คู่ล่างนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สาม หก สาม เจ็ด นี่ครับผม ก็ถือว่าบนสี่คู่ล่างสี่คู่บนหลายตัวครับผมเนาะนี่ครับ ลงวันที่ครับลงวันที่ ลงวันที่ สิบหกทับหนึ่งศูนย์ทับหกเจ็ด นะครับ นี่ครับผม ถูกต้องไหม นี่ครับ ส่งมาให้นะครับ วันที่เจ็ดตุลานะครับส่งมาให้วันนี้วันที่สิบสามครับผมเนาะ นี่ครับผม FC นางรองนะครับ ส่วนใครที่รอ เลขหลุดวงในนะครับเลขหลุดวงในครับผมเนาะจะได้ ก่อนเลขออกหนึ่งวันนะครับก่อนเลขออกหนึ่งวันนะครับนี่ครับ งวดที่แล้วให้มาแปดห้าเก้า ห้าเก้าครับผมเนาะเข้าที่ห้าเก้าตรงๆนะครับ นี่ครับ กับประมาณนี้ครับผมเนาะ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบอย่าลืมครับผมฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์นะครับ มาดู เน้นย้ำก่อนแป๊บนึงครับผม เลขลับจากสงขลาแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับ นำมาแบ่งปัน FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ เอาประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ